ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเฝ้าไร่ ภายใต้การบริหารงานโดย นายทวีศักดิ์สุทธศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเฝ้าไร่ ซึ่งมีบุคลากรประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน 1 คน พนักงานราชการครูตำแหน่งครูอาสาสมัครกศน.จำนวน 1 คน พนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบลจำนวน 8 คน ลูกจ้างเหมาบริการตำแหน่งครูสรช.จำนวน 3 คน บรรณารักษ์อัตราจ้างจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 16 คน วิสัยทัศน์ สกร.อำเภอเฝ้าไร่ เป็นองค์กรในการส่งเสริมและพัฒนาประชาชนกลุ่มเป้าหมายให้เป็นบุคคลใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ได้รับการบริการเรียนรู้ด้วยตลอดชีวิตอย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพอันก่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ และพัฒนาอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ รู้หน้าที่ มีวินัย ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเฝ้าไร่ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานสถาบันศึกษาต้นแบบ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เพื่อคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2 มีวิธีการจัดการเรียนรู้และพัฒนาหลักสูตรที่เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 3 มีวิธีการประเมินผลที่หลากหลาย เพื่อให้ได้รับคุณวุฒิทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 มีการดำเนินงานร่วมกับสถาบันอุดมศึกษา เพื่อจัดส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 5 มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีผลงานเชิงประจักษ์ โดดเด่น ผู้เรียนสถานศึกษาได้รับรางวัลผลงานทางวิชาการ โครงงานต่างๆ และมีผลงานทั้งในระดับอำเภอ จังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ องค์ประกอบที่ 2 นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 มีการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 2 มีการพัฒนานวัตกรรมโดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี Best Practice เพื่อการสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทันสมัย และน่าสนใจ ตัวชี้วัดที่ 3 มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการพัฒนามาใช้ในระดับชุมชน ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่ 4 มีการประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้อย่างเหมาะสม เพื่อการพัฒนาและปรับปรุง ตัวชี้วัดที่ 5 มีแนวทางการพัฒนาหรือต่อยอดนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการเผยแพร่นวัตกรรมในช่องทางต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงการเรียนรู้ที่หลากหลาย องค์ประกอบที่ 3 ผลลัพธ์ต่อผู้เรียนผู้รับบริการที่เกิดจากการดำเนินงานของสถานศึกษา ด้านผู้เรียนและผู้รับบริการ ตัวชี้วัดที่ 1 ผู้เรียนผู้รับบริการได้รับการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และในระดับสูงกว่าตามศักยภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2 ผู้เรียนผู้รับบริการสำเร็จการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์การจบการศึกษาตามที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 3 ผู้เรียนผู้รับบริการได้รับการพัฒนาศักยภาพเพื่อให้เกิดทักษะ สามารถนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดในระดับที่สูงขึ้นได้ ตัววัดที่ 4 ผู้เรียนผู้รับบริการได้พัฒนาต่อยอดให้เกิดทักษะสามารถนำผลงานในระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่ 5 ผู้เรียนผู้รับบริการสามารถนำผลงานที่ได้รับไปเผยแพร่ในช่องทางต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษา องค์ประกอบที่ 3 ผลลัพธ์ต่อผู้เรียนผู้รับบริการที่เกิดจากการดำเนินงานของสถานศึกษาด้านชุมชน ตัวชี้วัดที่ 1 ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการจัดส่งเสริมสนับสนุนในการจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 2 ชุมชนได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้เพื่อพัฒนาหลักสูตรให้มีความหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 3 ชุมชนเข้ามาขับเคลื่อนร่วมกับสถานศึกษา เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเกิดประโยชน์กับชุมชน ตัวชี้วัดที่ 4 ชุมชนได้มีการพัฒนาหลักสูตร การจัดการศึกษาร่วมกับสถานศึกษา และภาคีเครือข่าย และสามารถนำไปใช้ในระดับชุมชน ระดับอำเภอ และระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่ 5 ชุมชนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป็นต้นแบบสามารถเผยแพร่ได้ผ่านช่องทางต่างๆ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเฝ้าไร่ ขอจบการนำเสนอผลการส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เพื่อคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ